สวัสดีค่ะ เกษตรแม่อายพาไป วันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวกัน ไปที่ไหน ตามมาค่ะ วันนี้เกษตรแม่อายพาไป พาทีมงานวิสาหกิจชุมชน กาแฟดอยลางปางต้นเดื่อ ของอำเภอแม่อายมาเยี่ยมชมกาแฟคุณภาพที่อำเภอดอยสะเก็ด การศึกษาดูงานในครั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกาแฟเพื่อความยั่งยืน ลองมาดูบรรยากาศการแลกเปลี่ยนกันนะคะ
โลละสองสามพันมันครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปที่เราจะไปคือเอากาแฟเทพเสด็จไปยุโรปไม่ได้ครับ อันนี้เป็นแผนนะครับ แต่แผนนี่จะจะสำเร็จแต่สำเร็จนี่ก็ต้องเพิ่งปาใส่หน่วยงานราชการ แล้วก็เพิ่งปาพี่ๆน้องๆช่วยกันพัฒนาให้กาแฟเราเนี่ยให้มันมีคุณภาพครับก็เลยจะไปต่ออย่างนี้ครับ ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้สมาชิกอยู่ธกสห้องเป็นเนาะอ่า ข้อดีของพี่น้องถ้าไผ่ได้ใบ จี เอ พี ไปนะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำเลยเด้อกำใบ จี เอ พี ไปหาธกสแล้วบอกว่าป้าจะเข้าโครงการเพื่อจะอยู่ในโครงการกระบวนการพัฒนาปรับเปลี่ยนเกษตร ใบ จี เอ พี ดอกเบี้ยลดไปแห่งบ้านครับ นั่นยากไวๆเด้อทุกเดือนนี้นะครับ เอาใบสคนะครับเป็นเอกสารมาช่วยรับรองเพื่อจะขอมาตรฐานอย.มาตรฐานอย.ว่าเรื่องเอกสารสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันที่สองผมหันซองพอแล้วเนอะที่พี่น้องดอยลางทำมาตรฐานนะก็ประเดี๋ยวนี้ห้องสีกับห้องคั่วมันก็อยู่ใกล้แม่กันนะครับกั้นห้องมันมันใหญ่เนาะง่ายสุดครับไม่ใช่ว่าผมมาหานะผมอยู่แค่ผมก็หานะแต่
ร้าน ใช้ได้ก่อแม่เครื่องเนี้ยฮะใช้ได้แล้วเนาะของเรามันมีเยอะก่อนมันพอจะเปิดเครื่องหนึ่งได้ก่อนอ๋อเขาขาดอันเนี้ยเนาะเครื่องนี้มาได้ด้วยเนาะ
ได้ครับยินดีครับผม
เออ
ยินดีครับ
ไปพ่อของเฮามันก็
เจ้าแม่ก็อยู่ได้เนี่ย
ว่าเฮางานอย่างที่ไอ้โขงมีมีประเด็นอย่างจะแนะนำเพิ่ม
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ครับ
เจ้าต้องไม่หันสะพานสะพานที่แท้จริงของเราเนาะเราอยู่
เติม การนำผลผลิตที่มีคุณภาพมันก็จะไอ้โขงเจ้าผลผลิตเราจะต้องมีคุณภาพก่อนเราถึงจะเอามาสู่กระบวนการที่จะทำเพื่อผลิตภัณฑ์นะเจ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเนี่ยเจ้าทั้งหลายทั้งแหล่ที่ไอ้โขงได้มาเนี่ยก็มาจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะเจ้าเราถึงจะไปได้นะเจ้าเพราะฉะนั้นก็ อ่าถ้าตังดอยลางเนาะ มีอย่างที่อยากจะให้ตัง อ่าดอยเทพเสด็จแลกเปลี่ยนกันก็อู้กันได้ หรือถ้าต่อไปในอนาคตตังสำนักงานเกษตรจังหวัด ก็จะมีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการช่วยช่วยในเรื่องของ องค์ความรู้ต่างๆเนาะ
สำนักงานเกษตรอำเภอแม่อายนะครับ และก็วิสาหกิจชุมชน กาแฟดอยลางปางต้นเดื่อนะครับ ก็ขอขอบคุณทางไอ้โขงนะครับ แล้วก็วิสาหกิจชุมชน กาแฟสดแม่ตอนนะครับเนาะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับการแปรรูปเนาะการบริหารจัดการของกลุ่ม แล้วก็ เขาเขาจะเชื่อม เชื่อมเครือข่ายกันเนาะ การขอไอ้โขงเป็นพี่เลี้ยงเพื่อทาง ดอยลางของเราตัวนะครับเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณทางสำนักงานเกษตรอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ แล้วก็ทางท่านหัวหน้ากลุ่มนะครับ แล้วก็ ทีมงาน จากจังหวัดด้วยนะครับ ที่มาร่วมสนับสนุนในวันนี้ครับ
ในการศึกษาดูงานในครั้งนี้ขอขอบคุณกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟสดแม่ตอน อำเภอดอยสะเก็ด ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ และให้ความรู้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟดอยลางปางต้นเดื่อ รวมถึงขอขอบคุณเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอดอยสะเก็ด และสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ ที่ร่วมโครงการและทำโครงการดีๆออกมาค่ะ